สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาชวนปลูกถั่วบราซิลคลุมดินกันนะคะ วิธีการก็คือเราตัดยอดหรือก้านของเจ้าถั่วเนี่ยค่ะ ประมาณ หกถึงแปด นิ้วนะคะ เราจะเอาเราตัดมากิ่งยาวๆก่อน แล้วเราก็มาทอนให้สั้นลงให้ได้ขนาดนะคะ ก็ลิดใบออกบางส่วนนะคะ เพื่อลดการคายน้ำด้วย วิธีการสิ่งที่จะต้องเตรียมเลยนะคะ ก็คือหาตะเกียบหรือว่าเหล็กแหลมๆเตรียมไว้ในการปลูก วิธีการตามนี้เลยนะคะ แทงลงไปเฉียงๆค่ะ แทงยอดลงไปในดินเฉียงๆแบบนี้เลย หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ แนะนำให้รดน้ำชุ่มๆเพื่อดินจะได้อุ้มน้ำไว้นะคะ เขาจะใช้เวลาเติบโตประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะเต็มพื้นที่แล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ เป็นอาหารไก่ด้วย ไก่ชอบมากค่ะ